สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราพบกับช่อง PaewaChannel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันนะคะทุกคน นี่ Free Fire กำลังเข้า ก่อนที่จะไปชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย มาแล้วค่ะ ไป นี่ของตัวของที่อันนี้ของตัวของแพรวานะคะ ก็ยังไม่มีตัววิ่งหนีเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ ถ้าทำแต่ตัวผู้ชายแล้วเสร็จนะ อยากผู้ชายออกมานะคะมันก็เสร็จนะ
Competition? I am the competition.
You do what you have to.
Alley-oop.
ผู้หญิงนะคะซ้าย อ่ะ อะไรเนี่ย เอา กลัวจะไปกดมั่วนะคะก็เลยไม่เอานะคะ โอ้ my god โอ้ my god the fuck อันนี้ก็ต้องรอหรือเปล่าสเก็ตบอร์ดนี่นะคะไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะแต่แค่รู้ว่ามันเหมือนสเก็ตบอร์ดมากๆเลย เข้านะคะ หลังนี้ค่ะเรามาดูดีกว่าอุ้ยข้างหลัง Free Fire ด้วยแล้วก็มีตูดด้วยค่ะ เด็กก้น กางเกงก็มีลายหัวใจตรงก้นนะคะ ก็คือหน้าตาค่อยเหมือนกันเลย เนี่ย ทุกคนหน้าตาอันนี้มันแบบเนี่ยมันไม่ค่อยน่ารักแต่เนี่ยน่ารักมากเลยค่ะให้ทำแบบไม่เหมือนนะคะ พยายามทำเหมือนก็ทำไม่ได้ค่ะก็เลยทำแบบนี้เป็นทรงยืนแบบ อะไรเนี่ย บาดแผลจะได้รับความเสียหาย โอ้โห โอเคค่ะมาแล้วค่ะทุกคนอุ้ยถ่ายรูปได้ด้วย ถ่ายรูปได้ด้วย นี่ถ่ายแล้ว จะไปไอ้นี่จะไปเอาจะไปดูนะว่าคืออะไรไม่ทันทั้งนั้น สู้มาเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์ มันต้องเบ่งเสียง ไป เราจะไม่เข้าใกล้คนนะเพิ่งจะเล่น เพิ่งจะโหลดมาเล่นเมื่อวานเอง เอ้ยหรือว่านานแล้วไม่ใช่ไม่ได้นาน น่าจะเมื่อก่อนมั้ง ไม่ใช่เมื่อก่อนหรอก กากเองค่ะเนี่ยทุกคนเนี่ยเปลี่ยนร่มแล้วนะคะแล้วก็มีกระเป๋าข้างหลัง อาจจะไม่ตรงอาจจะไม่ไปตรงหลังคาค่ะเพราะว่าตกไปเอือ อ้าวไม่ กว่าจะถึงนะเนี่ย อุ้ยเจอเห็ดเจอเห็ดเติมพลังก่อนดีกว่า ไอ้นี่เอาไป เอ้ยย่องทำไมกระโดดตรงนี้ เนี่ยเวลาคือมาถึง สงสัยต้องหา อีกขึ้นตรงนี้ เราเก็บยาก่อนนะคะ เข้าไปในนี้ ต้อง R R R ด้วยนี่ ให้พี่ชอบปืนนี้มากเลย อ่ะผิดปืนเหรอ เอ๊ะเอาปืนนี้ปะ ฟังเสียงปืนนะคะ ว้าย ว่ามันยิงมันค้างอ่ะ ตายยังวะ มันค้างทุกคน ต้องใช้ปืนนี้แหละ ดูนะว่ามีวงเปล่าโอเคตอนนี้ก็ยังไม่มีนะคะวง ผมพาก่อน ไม่โดน โอ๊ย ใครวะ ใคร ใครวะ ป้ายมันไม่เห็นนะทุกคน ตายแน่ๆเลย อย่าให้เห็นนะ มันอยู่ไหนของมันวะทุกคน ออกแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใครร้องใส่นายไอ้หนุ่ม วงมาแล้ว ไม่ใส่ชุดเกราะก็ได้ชุดเกราะมันก็กันมาไม่ได้หรอกค่ะ แต่ต้องรีบไปนะคะโอ๊ยโอ๊ย คน ขอบคุณนะคะที่ช่วยตายอ่ะ ค่ะเป็น1คิวนะคะ ปืนไหนกันแน่เนี่ย ตอนนี้เรามีเกาะปะ โอ้ก็สีม่วงซะด้วยอ๋อไม่ใช่กระเป๋า ตอนนี้เราขอดูวงก่อนนะคะโอ้โหวง ฉันต้องไปทางโน้นค่ะ เราต้องดูแผนที่นะคะแล้วเราก็ต้อง นี่ ใส่วงมันน้ำให้พร้อมกันนะคะมันมาใกล้น้ำนะคะ ฉันเคยตายจากวงแล้วค่ะแต่ก็รอดได้ค่ะ บางครั้งก็ตาย เดี๋ยวแล้วนะคะจะ ไปตรงที่ไอ้นี่กันนะคะเมื่อกี้จุดอะไรสีแดง ช่างเถอะค่ะ ตายยัง หรือหนีไปแล้ว จะย้ายเจอหน้าอีกไงอีเก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ประมาณ ต้องรีบวิ่งไปนะคะ รถไม่ขับหรอก นะคะจะไปตรงนู้นนะคะ ไป ตอนนี้ไม่มีอะไรเป็นแปลงแล้วฉันต้องหาปืน เจอเหตุแล้ว บ่อยพันแผลนะคะพันก็พัน กินเห็ดดีกว่าเฮ้ยเห็ดใหญ่ด้วย ร้องทำไม เฮ้ยนี่ไง มี งั้นเราขอเป็นเอ้ยอะไรอ่ะ ว้าว ดีเลยทุกคน แต่เราจะหาปืนนะคะ โอ้โหมีดโต้ ฉัน ไปนู่นก่อน นี่ไงเจอปืนแล้ว กูจะเอาได้ อะ เอาปืนที่ไม่มีกระสุนไป เดี๋ยวเพื่อนมาหยิบก็ เงี้ยวเงี้ยวอ้าว ดูแผนที่กันนะคะ โอ้โหตอนนี้เราต้องไปรีบไปทางนั้นเลยอะ ว้าย ไปทางได้เลย ว้ายว้าย มาด้วย โอเคยอมแพ้ อีกแกนี่ฉันกลัวอยู่ว่าฉันกลัวโดนวงอยู่แล้วแกมายิงฉัน <laughs> ฉันจะออกให้ไม่ให้แกเล่นทุกคนคะอย่าเข้าใจผิดนะคะก็คือแบบ โมโหจริงๆนะกับการเล่นเกมทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะที่ต้องแบบเขา เนี่ยเสียลมค่ะก็ เราเค้นเขาไงคะเราก็แบบไอ้นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการแสดงค่ะทุกคนก็ อย่าเข้าใจผิดนะคะทุกคน ใครหนึ่งโอ้ ใครหนึ่งคิว อะไรเนี่ยอะไรขึ้นมา ไม่ก็คือไม่สิ มัน โอเคค่ะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเรา จะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายฉันเค้นจริงๆเลย บายนะคะขออนุญาตไปเล่นต่อนะ คลิปนี้ก็คลิปสั้นนะคะบาย